สวัสดีทุกคนค่ะ ไม่ได้อัด How to นานแค่ไหนแล้ว เออ ไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by May พี เจ นานๆจะได้กลับมาพูดสโลแกนตัวเอง โอ้คิดถึงช่องมากนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาในการทำคอนเทนต์นะ ช่วงหลังนะคะ ก็เลยแบบอาจจะลงอะไรไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงหลังอ่ะวันนี้มากับคอนเทนต์สั้นๆนะคะ เวลาไม่มากแต่ก็เข้าใจได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว เมย์ขอใช้คำนี้นะ มันใกล้ตัวกับทุกคนนะคะ แล้วก็ยังมีบางท่านที่อาจจะเล่นมาสักพักแล้วหรือว่าเพิ่งเล่นจริงๆ ไม่รู้ว่ามันต้องต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือวันนี้เมย์จะมาขยายเครื่องมือนะคะ ขอขอเรียกเป็นเครื่องมือแล้วกันนะ อ่า ขยายขยายความเครื่องมือบางสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวแล้วเราสามารถคิดถึงสิ่งนี้ได้ทุกครั้งที่เกิดปัญหานะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเราสามารถคิดถึงสิ่งนี้ได้ อันดับแรกทุกคน เข้าเรื่องเลยอย่างไววันนี้นะ อันดับแรกเลยทุกคน เมย์จะพูดถึงเรื่องกรณีเวลาที่แพทอัปเดตนะคะ แพทอัปเดตหรือ mod มีปัญหานะคะ mod ไม่อัปเดต mod เก่าลงทันทีที่ patch เกมมาใหม่ เขาจะเข้าใจความหมายเมย์ไหม คือบางที patch เกมมาใหม่ บางอย่างของ mod ที่เราไปโหลดเสริมมาเนี่ย อาจจะทำงานไม่เข้ากับ patch ใหม่แล้วล่าสุด อ่ะ หรือบางทีเรารู้สึกว่าเล่น gameplay gameplay ไม่ได้เป็น PlayStation นะคะ ในความหมายของเมย์ไม่ใช่แบบนั้นนะ เกม PlayStation ไม่ใช่นะ gameplay ของเมย์หมายความว่าการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตของซิมนะคะ บางคนเล่นการดำเนินชีวิตของซิมไปนู่นนั่นนี่ ทำไมอยู่ดีๆทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมอยู่ดีๆทำแบบนี้ก็ไม่ได้ มันเป็นอะไรหรือเปล่า ถูก ถูกต้องไหม ทุกคนก็จะแบบมีข้อสงสัยในตัวแล้ว แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าฉันต้องดูอะไรก่อนดีนะคะ อ่า ไม่อยากจะใช้วิธีนี้ในการเช็คเบื้องต้น ในการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นก่อนนะคะ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดคือ ออริจิน นะ ไม่ว่าคุณจะซื้อจากแพลตฟอร์ม อ่า Steam นะคะ หรือ ออริจิน โดยตรง หรือไปซื้อคีย์จาก ซี ดี Key สุดท้ายแล้วทุกคนต้องมี ไอ ดี Origin นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเกมอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้แน่นอนถ้าทุกคนมี Origin แล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะต้องเจอกับ launcher แบบเม ถูกไหม เราจะต้องเจอ launcher หน้าตาแบบเนี้ยบนจอเมเลยนะคะ วิธีที่เมย์บอกก็คือการซ่อมแซมเกมนะคะ พูดสองเรื่องเลย ควบไปเลยเพราะมันเป็นเมนูใกล้กัน ซ่อมแซมเกม อัปเดตเกมนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย ส่วนแรก เราจะเจอหน้าพวกนี้ใช่ไหม แนะนำพวกเกมพวกอะไรต่างๆนานาไม่ต้องสนใจทุกคน เวลาที่จะดูนะคะ เราไปที่คลังเกมของฉันได้เลยนะคะ อืม เราก็จะเจอ The Sims ถูกต้องไหม อ่า พอเราเจอ The Sims ปั๊บ เราเจอ The Sims ปั๊บ กดเข้าไปที่ภาพ The Sims หนึ่งที อ่า เราจะเจอหน้าจอแบบนี้ ถูกต้องไหม เจอหน้าจอแบบนี้เพื่อที่จะกดเล่นนะ ใครที่กดเล่นจากไอคอนซิมโดยตรงก็ได้ แต่ว่าถ้าจะซ่อมเกม อัปเดตเกม ยังไงคุณต้องมาตรงนี้ก่อนนะ ต้องมาตรงนี้ก่อน ตัวนี้คือ ตรงนี้คือเครื่องมือสำคัญ เอ่อ บางคนแบบ เออ พี่คะ หนูโหลด ออริจิน แล้ว หนูลบมันทิ้งได้ไหม ติดตั้งเกมไปแล้ว เมย์ว่าอย่าดีกว่า เพราะว่าของแบบนี้มันทำงานคู่กัน มันช่วยให้คุณสามารถ อ่า ออนไลน์ไปโหลดบ้าน โหลดตัวละครในแกลเลอรี่ได้ตลอดเวลานะคะ รวมถึงมี Launcher ออริจิน ไว้ก็ไม่ได้หนักเครื่องนะคะ ไม่ได้หนักเครื่องขนาดนั้น เพราะฉะนั้นให้มันอยู่แบบนี้แหละ มันทำงานคู่กันอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือช่วยเหลือเราด้วย ทีนี้ถ้าใครเข้า เข้า ทุย ฮัลโหล นะ ถ้าใครเข้าเกมอยู่ ออกจากเกมก่อนนะ สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถกดได้ ถ้าคุณยังอยู่ในเกม เพราะฉะนั้นออกจากเกมก่อน แล้วมาที่ตรงนี้ สมมุติว่าวันนี้คุณเกิดปัญหา คุณเกิดปัญหาเช่น เอ่อ ซิมมัน ซิมมันเดินไปตรงนี้แล้ว ไอ้นี่มันแปลกๆอะค่ะ แบบติดตรงนั้นติดตรงนี้ ขึ้นบันไดไม่ได้ ไม่ยอมกินข้าว อันนี้สมมุตินะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้เป็นคนเล่นเกมแบบใช้ชีวิตซิม เพราะฉะนั้นบางอย่างเมย์ไม่ทราบนะคะ บางอย่างเมย์ไม่ทราบจริงๆ แต่เมย์ยกตัวอย่างเผื่อมันเกิดขึ้น ถูกไหม ถ้าเราจะสันนิษฐานเราต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปที่อื่นต่อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะพิสูจน์บางอย่างทำยังไงได้บ้าง ถ้าเป็นตัวเกม ถ้าเป็นตัวเกมนะ ทำการซ่อมแซมได้เลย โดยการกดไปที่ฟันเฟืองนะคะ ฟันเฟืองก็คือการตั้งค่านะ แต่เราเรียกกันง่ายๆให้รู้ว่าอ๋อเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปฟันฟันเฟืองนะอะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อที่จะให้เห็นไอคอนง่ายขึ้น ไปที่การตั้งค่านะคะ รูปฟันเฟือง เสร็จแล้วจะมีเมนูทั้งอัปเดต ทั้งซ่อมแซมเกม ในกรณีอัปเดต จริงๆเมย์ตั้งอัปเดต auto อยู่แล้วนะคะ เมย์เลยไม่ค่อยเป็นห่วงกับกับตัวเองนะ แต่ถ้าบางคนมีความสงสัยว่า อืม ฉันยังอัปเดตไม่สุดหรือเปล่า ช่วงที่ฉันไม่ได้เล่น ฉัน ฉันไปอยู่ที่ไหนวะ อะไรเงี้ย นะคะ ถ้าสงสัยว่า patch อัปเดตแล้วเราไม่รู้ตัวหรือเปล่า สามารถกดอัปเดตได้ อ่ะ หนึ่งกรณีละ เพราะบางทีมันอาจจะแบบมีความบกพร่องแปลกๆ ดูแปลกๆ ทำไมแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย อัปเดตเกมให้เป็นล่าสุดได้เลยนะ สอง กรณีที่โอเคเราเป็นเกมล่าสุดแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันมีปัญหา เออ มันมีปัญหาไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเลย กดซ่อมแซมเกมได้เลย พอกดซ่อมแซมปุ๊บ มันก็จะเริ่มรันค่ะ ค่อยๆรัน จะมีแท็บขึ้นมารันเหมือนเวลาตอนที่มันโหลดภาคเสริมนั่นแหละ มันจะรัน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 ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบนู่นนั่นนี่ อ่า ซ่อมแซมไฟล์ต่างๆ ให้มันเข้าที่ การซ่อมแซมไฟล์เนี่ย ไอ้การซ่อม การซ่อมแซมเกมเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีปัญหาใน gameplay ในการใช้ชีวิตซิม หรืออะไรสักอย่างแล้วถึงจะมากดซ่อมนะคะ มันสามารถซ่อมแซมเกมได้ แม้ว่าเราแค่ไปซื้อภาคเสริมเพิ่ม นึกออกไหม ซื้อภาคเสริมเพิ่มสมมติเดี๋ยว ออริจิน ลดราคา ซื้อแม่งไปเลยสามแพ็คอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบอยากจะซ่อมแซมเกมสักหน่อย เผื่อบางทีมันอาจจะเสริมส่วนอะไรเข้าไปแล้ว อาจจะไม่เข้าที่เข้าทาง ซ่อมได้ค่ะ ซ่อมได้อย่างอิสระ ไม่ต้องกลัวว่าแบบ เอ้ย ซ่อมสิบครั้งมันจะไม่ดีหรือเปล่าพี่ มันจะแปลกๆไหม ไม่เป็นไร กดไปเลย กดไปเลยเต็มที่นะคะ ไม่ต้องซีเรียส มันสามารถเป็นเครื่องมือเบื้องต้นให้กับเราได้ แล้วก็เวลาเราสงสัยอะไรที่จะแบบ มันมีปัญหาจากตัวเกมแบบอะไรติดๆขัดๆแปลกๆอ่ะ มาลองซ่อมเกมดูก่อนนะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าซ่อมแล้วไม่หาย ทุกคนต้องเข้าใจก่อน บางครั้งเนี่ย บาง บางผู้ใช้งาน บางผู้เล่นเกมเนี่ย เล่นมอด ถูกไหม เออ คง คงมีไม่กี่คนน่ะ ที่เป็นแบบเมย์อะ ที่แบบสร้างบ้าน สร้างตัวละคร แต่มึงไม่เล่น นึกออกไหม เออ คือคงมีคนแบบเมย์อยู่ไม่เท่าไหร่ อ่ะ คนส่วนใหญ่จะเล่นเกม เล่นการใช้ชีวิตซิม ทำนู่นทำนี่เป็นสตอรี่ ปั๊บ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 ไป เพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่จะเล่นมอด เล่นมอดระบบ เล่นอะไรพวกเนี้ย มอดเสื้อผ้าหน้าผมไม่ค่อยน่า ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่ากับมอดระบบ มอดระบบคืออะไร มอดระบบคือ มอดที่มาเปลี่ยนแปลงเกรเกรอ่ะ วันนี้ลิ้นเป็นอะไรวะ มอดที่มาปิเปลี่ยนแปลงเกม หรือเพิ่มเกมให้มีความสนุก เพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มการโกง เพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มเมนู เพิ่มคำสั่ง เนี่ยเขาเรียกมอดระบบทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราซ่อมแล้ว เราซ่อมเกมของเราแล้ว แต่ยังไม่หาย ต้องเข้าใจก่อนว่าการกดซ่อมแซมเกมอาจจะช่วยไปถึงมอดไม่ได้ แยกกันก่อนนะ แยกกันก่อนนะ มันอาจจะไม่ได้ช่วยไปถึงมอด เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่ามอดเสียแล้วจะมาซ่อมแซมเกมอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ อืม เมย์ขอ เมย์ขอพูดแบบนี้นะคะ ถ้าผิดยังไงขออภัย แต่ แต่เอาความ ความ จะบอกว่าประสบการณ์ก็ไม่ใช่เพราะเป็นคนไม่เล่น mod เอาความความที่เราตอบบ่อยๆแล้วก็เจอปัญหาบ่อยๆเนี่ยเอาจริงเลยคือทุกการแก้ปัญหาของ mod จะมาจบที่การซ่อมแซมเกมธรรมดาไม่ได้ ถ้า mod มีปัญหา mod ไม่อัปเดต mod เสีย mod ระบบพัง ต้องเอาออกค่ะ จริงๆ ทางเดียวของ mod ที่จะรู้ว่ามันทำให้เกมแย่ไหมทำไม่ใช่ทำให้เกมโทษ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  ทำให้เกมมีปัญหาจริงไหมนะคะ ต้องเอาออก ย้ายไปก่อนก็ได้ยังไม่ต้องลบอ่ะย้ายออกไปจากแฟ้ม mod ก่อน นั่นคือปัญหานั่นคือการแก้ปัญหาสำหรับทาง mod นะคะ แต่ถ้าเอา mod ออกไปวางแล้ว mod ที่ที่น่าสงสัยนะที่น่าสงสัยเลยเอาเอาแบบแล้วแต่หรือจะยกทั้งแฟ้มก็ได้ เอาออกไปแล้วแต่ว่ายังมีปัญหาอยู่ กดซ่อมแซมอีกสักรอบก็ยังดีนะนึกออกไหม คือพอมันไม่มี mod แล้วทีนี้เราจะมาลองกดซ่อมแซมเพียวๆกับเกมเพื่อที่จะดูว่าเกมมันมีปัญหาจริงหรือเปล่าเป็นที่เกมเองไหมอ่ะอย่างเงี้ยทำได้เราต้องรู้จักไล่ก่อนไล่ step ก่อนเราเล่นอะไร mod หรือเปล่า เล่น mod ไปดู mod ก่อนเฮ้ย mod ตัวนี้มีอัปเดตเฮ้ยตัวนี้พังเขาว่าพังนะไปดูดิ creator เขามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า ยังไงดีเอาออกไปก่อนละกันอ่ะ เสร็จเอา mod ออกปุ๊บ มากดซ่อมแซมที่ตัวเกมอีกสักรอบหนึ่ง ถ้ามันยังเป็นอยู่ นะถ้ามันยังมีปัญหาอยู่เกมยังเหมือนเดิมเลยพี่ทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้เมื่อก่อนเคยทำได้อะไรแบบนี้นะ ต่อไปเราค่อยบอกว่าอ๋อ เกมน่าจะบั๊ก อันนี้คือ step เมย์นะเมย์ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบไหน ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบไหนแต่ถ้า step แบบที่เมย์เข้าใจนะ สุดท้ายเลยถ้าเราย้าย mod ออกไปแล้ว ต้องเป็น mod ที่ เรา เราเล่นอะเออต้องเป็น mod ที่เราเล่นนะคะ ทุกอย่างนะ ย้ายไปทั้งหมดก็ได้เพื่อที่จะพิสูจน์ทั้งหมดไปเลยไม่ต้องพิสูจน์ทีละ mod ย้ายไปหมดแล้วกดซ่อมแซมซ่อมแซมทุย กดซ่อมแซมเกมก็แล้วนะคะยังเกิดปัญหาในเกมเข้าไปเล่นแบบเพียวๆก็ยังเกิดปัญหาในเกมค่อยสันนิษฐานว่าเป็นที่การบั๊กของเกมนะคะซึ่งถ้ามันเกิดการบั๊กในเกม มันไม่มีทางอะไรละ อ่ะถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆทางรอดคือรอเขาอัปเดต อัปเดต patch นั่นคือทางรอดอยู่แล้วคือเขาจะต้องแก้ไขและ fix ตรงนี้ fix ตรงนี้ให้มันเรียบร้อยนะคะเราไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่เราแค่พิสูจน์เบื้องต้นให้รู้ว่าการที่เราซ่อมแซมเกมแล้วย้าย mod ออกไปแล้วตรวจสอบ mod อัปเดตแล้ว นี่คือการทำ แก้ปัญหาเบื้องต้นให้ตัวเองก่อนนะคะเราจะได้รู้ว่าโอเคเราตรวจสอบแล้วนะมันมันโอเคหมดเลยแต่ว่ามันยังมีปัญหาอยู่อย่างเงี้ยเราค่อยแบบเออเทชั่งใจไปเรื่องของการเกิดบั๊กได้อยู่ได้ด้วยนะคะอันเนี้ยเมย์ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็เรียง step ไม่เป็นคือเมย์เจอกระทู้เยอะนะที่แบบหลายคนเข้าใจว่าการที่ mod เสียหรือ mod พังกดซ่อมแซมเกมแล้วจะหาย เมย์ว่ามัน เมย์ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดอะอืม เมย์ว่า เมย์ว่าเครื่องมือของของ ออริจิน ออกแบบมาให้ซ่อมแซมเกมก็จริง แต่ว่า มอดอะถ้ามันจะพังอะ เกมทำอะไร คือเครื่องมือเกมทำอะไรมันไม่ได้ เข้าใจไหม เครื่องมือ ออริจิน อะที่ซ่อมแซมเกมอะทำอะไรมันไม่ได้ เพราะมอดเป็นของนอกเกม เข้าใจนะ มอดเป็นของนอกเกมที่เรานำมาเพิ่มความสนุก เพราะฉะนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของ ออริจิน ไง เพราะฉะ เพราะฉะนั้นเรา เพราะฉะนั้นหลายรอบแล้ว ดังนั้น อ่ะ เปลี่ยนคำแล้วหนึ่งนะคะ ดังนั้นการซ่อมแซมเกมไม่ได้แปลว่าซ่อมแซมมอดด้วยนะคะ ยัง ยังไม่อยากให้เข้าใจแบบนั้น อ่ะ อันเนี้ย ว่าจะมาแป๊บเดียวก็ยาวอยู่ อันนี้คือเบื้องต้นค่ะ เบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆว่าเราจะทำยังไงกับการแก้ปัญหาการซ่อมแซมเกม มีคนแนะนำ มีคนเม้นเวลาไปโพสต์ปัญหาอะไรเงี้ย มีคนเม้นบอกหนูว่าต้องซ่อมแซมเกม หนูเกิดมาเล่นเกมซิม หนูไม่รู้เลยว่าซ่อมแซมเกมคือตรงไหน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกอย่าลืมออกจากเกมก่อนนะคะ ไม่งั้นปุ่มตรงนี้มันจะเทา มันจะกดไม่ได้ มันจะไม่ให้ซ่อมนะคะ ออกมาจากเกมก่อน แล้วค่อยซ่อมแซมเกมเนาะ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับเวลาเจอเคสเล็กๆน้อยๆ เวลาตัวเองเล่นแล้วเจอนะคะ ก็ลองดู เป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันเนาะที่เมย์นำมาขยายความในวันนี้นะ คือ ไม่รู้สิ เมย์ว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญเหมือนกันนะ บางคนคือเราเราเข้าใจแบบเครื่องมือมันเยอะมาก ซิมอะเครื่องมือมันเยอะมาก ทำอะไรได้เยอะมากจริง แล้วเราก็มั่นใจว่าหลายคนถ้าเจอปัญหามันก็ไม่มีทางออกจริงๆนะ คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ มีประโยชน์ละกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม คอมเมนต์ กดไลค์ แชร์ ทุกอย่างเลย ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ ตามไปดู stream ที่ Facebook ด้วย ขอบคุณมากๆ เจอบางทีเจอกันในกลุ่ม กลุ่มเฟซ ในซิม ในอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเรียกชื่อเมย์แบบขอบคุณที่ทักทายนะคะ ไม่คิดว่าแบบทุกคนจะวนไปเจอเมย์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็ฝากด้วย ถ้าจะมาดูเมย์ stream นะ ค่อนข้างดึกนิดนึง เพราะว่าเมย์ทำงานเลิกดึก สองสามทุ่มกว่าจะกลับบ้านนะคะ เมย์ stream สี่ทุ่มครึ่ง วันอังคารพฤหัสนะคะ แล้วก็วันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์จะมาเร็วหน่อยนะคะ หลังสองทุ่มเป็นต้นไป เนื่องจากเป็นวันหยุดก็จะเต็มที่นิดนึงนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้นะคะ รูทีนวันว่าง วันนี้เป็นวัน วันไม่ขึ้น stream ก็เลยมาอัดคลิปนิดนึงนะคะ จะล้างแล้วช่องล่าสุดนะคะ เจอกันนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาแล้วนะ ฝากด้วยนะ ถ้าเกิดแบบเจอใครที่เขาแบบเออ ไม่รู้จริงๆ ลองแชร์เป็นข้อมูลดูนะ เผื่อว่ามันจะช่วยให้เขาแบบแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะ บางคนกังวลไง ถามไปไม่มีคนตอบ กูจะทำไงก่อนดี อะไรเงี้ย ลองแชร์ให้เพื่อนดูนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้า เจอกันนะ คลิปหน้า วันนี้ลาแล้ว สวัสดีจ้า เทคเดียวผ่าน ขอบคุณนะ บาย